จึกกระจึกกระจึกหรือว่าเขาเรียกอะไรซอยแหบซอยแหบ
ซอยแหบซอยแหบ
มันมันต้องเป็นยังไงพี่ไอ้ซอยแหบซอยแหบ ใช่เลยเสียงอย่างนี้คือใช่เลยเขาเรียกว่าคือเหมือนฐานโน้ตมันยังเป็นคาเบตหนึ่งชั้นนะ
เป็นคาเบตสองชั้นครับมือเป็นคาเบตสองชั้นแต่ว่าเราจะเลื่อนมือ
Music Arms.
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัวันนี้คุณอยู่ในรายการห้องเรียนดนตรี
บ
ทริคดีๆสำหรับชาวมือกลองครับผมพี่ตูนวันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดกันอันนี้คือแบบอยากรู้จริงๆสามช่าพี่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสามช่ากัน
ครับ ได้ครับผม สามช่าสี่ช่าห้าช่าก็ได้นะครับ
ใช่ <laughs> ผมอยากรู้เลยพี่อันดับแรกไอ้สามช่าเนี่ยมันคืออะไรพี่
ครับผมสามช่าเนี่ยนะครับก็ก็มันมาจากจังหวะชัดชัดช่า
ชาชาชา
เนาะ นะครับทีเนี้ยคนไทยก็ปรับให้มันแบบสนุกมากขึ้น
มากขึ้น เออพี่แล้วชาชาชาที่พี่บอกว่าคนไทยก่อนที่จะเอามา adapt กันเนี่ยมันต้องตียังไงพี่
ชัดชัดช่าใช่ไหมครับน่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ
ใช่
พวกจังหวะเต้นรำอะไรพวกนี้อ่านะครับ
อ๋อเออเนาะอันนี้มันเป็นคือมาจากชาชาชาแล้วคนไทยเขาก็มา
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
adapt กันเป็นเขาเรียกอะไรนะปกติเขาจะเรียกว่าไทย rhythm
อ่า
อ่า
นะครับเรียกว่าสามช่าคู่คนไทยแล้วกัน
สามท่าคู่คนไทยใช่พี่
นะครับได้ยินเมื่อไหร่ก็ต้องเต้นเมื่อนั้น
ก็ต้องเต้นเมื่อนั้นอ่ะผมอยากรู้เลยพี่ตูนพี่ถ้าเราเอาสามช่าเนี่ยมาแยกออกเป็นมือเป็นเท้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแยกยังไงบ้างพี่
นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากริทึมหลักก็คือเท้าก่อนแล้วกัน
ครับ อ่าอ่าใช่ครับ
นะครับเท้าจะเล่นเป็น
ตึก
นะ
ตึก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 แบบนี้
ใช่ นะครับใช่ก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ
อ่า โอเคครับพี่เออแล้วต่อไปมืออ่ะพี่มือต้องทำไง
นะครับ มือนะครับเราใส่มือขวาเข้าไปก่อน
อ่า
ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคาเบลตัวนี้
ครับพี่ ต้องมี
นะครับทำให้ความโจ๊ะมากขึ้นแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าใครมีถ้าใครไม่มีก็เป็นตีขอบกองอะไรพวกนี้ก็ได้
นะครับ ตีไลท์ตีขอบกองได้หมดเลยนะครับ
อ่าก็คือมือขวาจะเป็นตัวดำใช่ไหม
ตัวดำ แค่นี้เอง
ได้ยินเสียงนี้มาแค่จะเอาเอาขวดมาตีก็เสียงเหมือนกันเลยอ่ะครับแล้วก็แล้วพอต่อไปแล้วมันต้องเป็นยังไงอีกพี่
นะครับ ใช่ นะครับ ถ้า advance อีกนิดนึงก็
อ่า
ใส่มือซ้ายเข้ามานะครับที่
อ่า
hi-hat ตีสลับมือกันเป็นคาเบนหนึ่งชั้น
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวผมลองให้พี่ตูนครับเอาตั้งแต่ขาแล้วก็รวมกันก่อนดีกว่า
อ่าเดี๋ยวมาทีละอย่างเนาะนะครับโอเคเริ่มที่ขา
อ่ะ ใช่ครับพี่อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคอ่าเป็นไงครับตะกี้นะก็เอาเป็นแบบว่าเขาเรียกเอามารวมกัน
เริ่มโจแล้วเริ่มโจแล้วนะครับ
เออใช่พี่มันเริ่มมันเริ่มสนุกแล้วแล้วต่อไปพี่ผมเห็นจะมีเสียงแล้วนะชี้ดึบชี้ดึบนี่มันต้องใส่ตรงไหนพี่
อ่านะครับก็จะให้ advance มากขึ้นก็คือเปิด hi-hat เข้ามา
อ่า
อ่าเหมือนจังหวะพวกอ่ากลองยาวมันจะมีฉับเล็กเนาะฉับล่อ
อ่าแช่แวบแช่แวบอ่าเสียงเสียงแช่แวบแช่แวบ
ชิอ่าแช่แวบแช่แวบอ่าก็คือเลียนแบบเสียงตรงนั้นมานะครับแล้วก็เปิด
อ๋อ
hi-hat เข้าไปในจังหวะ and นะครับ
อืมโอเคเดี๋ยวลองให้พี่ตูนลองทำให้ดูหน่อยดีกว่าครับ อ่าเออว่ะพอมันมีแช่แวบเข้ามามันเริ่มสนุกเว้ย
นี้ อ่า นะครับแช่แวบแช่แวบนะครับ
นะมันเริ่มสนุกแล้วก็ผมเห็นอีกนิดนึงพอมันตีพวกนี้ได้แล้วอ่ะมันยังขาดอะไรเสียงแบบที่เขาเขาเรียกเสียงช็อตใช่ไหมโป๊ะโป๊ะนี่มันต้องเอามาใส่ตรงประมาณไหนพี่
อ่าเสียงช็อตนะครับ ก็ใช้มือซ้ายเนี่ยก็คือสลับตำแหน่งกับ hi-hat
อ่าอ่า
อ่ามันก็จะเป็นจังหวะ and อยู่แล้วนะครับมือืซ้ายเล่นจังหวะ
อ ม
and อยู่แล้ว แล้วก็จะเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาสลับไปสลับมา
โอ อื มก็คือเหมือนเล่นจังหวะเดิมแหละแต่แค่เปลี่ยนมัน่จาก
ใช
hi-hat มาเป็น
นะครับ
snare
ใช่
อ่าเดี๋ยวลองให้พี่ตูนลองทำให้ดูหน่อยดีกว่าครับ
นะครับ
ใช่เลยเสียงอย่างนี้คือใช่เลยเออ
เริ่มโจ๊ะเริ่มโจ๊ะนะครับ
ว่าแต่ผมมีเห็นบางคนเขาจะชอบอะไรนะพี่จึกกระจึกกระจึกหรือว่าเขาเรียกอะไรซอยแหบซอยแหบ
ซอยแหบซอยแหบ
มันมันต้องเป็นยังไงพี่ไอ้ซอยแหบซอยแหบ
ซอยแหบก็คือการการเบิ้ลส่วนตัวเข้าไปเป็นคาเบตสองชั้น
อ่า
นะครับแต่ว่าเราก็จะตีสลับ กันแบบนี้นะครับโยก cowbell กับ hi-hat แบบนี้
เขาเรียกว่าคือเหมือนฐานโน้ตมันยังเป็นคาเบตหนึ่งชั้นไง
เป็นคาเบตสองชั้นครับมือเป็นคาเบตสองชั้นแต่ว่าเราจะเลื่อนมือ
อ๋อมันเป็นคาเบตสองชั้น อ๋อก็แค่เปลี่ยนเสียงแล้วกัน
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวลองให้พี่ตูนทำให้ดูหน่อยนะครับว่าไอ้ซอยเขาเรียกอะไรนะไอ้ซอยแหบซอยแหบแล้วปกติพี่ตูนซอยไหม
ซอยแหบซอยแหบ ครับผม ซอยถี่ๆเลยครับ
ซอยซอยทีไม่ใช่ หมายถึงซอยแหบหมายถึงซอยแหบ
แม่ ซอยแหบซอยแหบซอยแหบ
อ่ะลองไปดูซอยแหบจากพี่ตูนกันครับ ใครชอบรถแห่ชอบแบบ
จดจวดโจโจหน่อยอ่านะครับใช่
เดินจวดเออนี่เลยใช่เลยแล้วก็ตะเกียมันมีอย่างหนึ่งพี่ตูนคือไอ้ตรงที่ตึกโต๊ะตึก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 โต๊ะอันนี้คือเราสามารถแบบ
อ่า
advance เป็นตีฉาบกับ snare หรืออะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่
ก็ ใช่ครับเขาจะเรียกว่าลูกช็อตลูกช็อต
อ่าเป็นลูกช็อตมันเป็นยังไงพี่ลูกช็อตผมให้พี่ตูนตีให้ดูหน่อย
ใช่ ลูกช็อตก็แบบว่าแบบลูกแบบเออตกใจอะไรเงี้ยลูกช็อตช็อต่ให้มันแบบเด้งๆนะครับอ่า
อา โอเคครับเดี๋ยวลองไปดูลูกช็อตจากพี่ตูนกันดีกว่าครับ
ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแนวนี้นะฮะ
ตูน <laughs> ก็ไม่ค่อยนี่ขนาดยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ครับผม
นะครับก็แน่นอนและนี่นะครับก็เป็น groove สามช่าละกันนะครับ
<laughs> แบบ ง่ายๆแล้วกันนะครับเริ่มต้น
ใช่เอาแบบง่ายๆ
basic basic
นะครับเพราะว่าช่วงนี้ลำไยกำลังมา
ใช่ใช่นะครับ
ใช่มันเป็นแบบว่า rhythm ที่ผมว่ามันควรฝึกนะ
นะครับผมใช่
ใช่เพราะว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างนะไม่ว่าจะแยกขาแยกความเร็วบางคนผมตีหูเร็วมากเลย
ใช่ครับพอเร็วๆเนี่ยก็ยากพอสมควรเลยนะ
ยากเลยใช่ไหมพี่
อย่างเช่นเพลงที่ cover ไป
อ่า
นะครับโอ้โหเรียกว่ายิกยิกเลย
ใช่นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับคลิป
ครับผม
cover นะครับจากทางคุณครูตูนของเรานะครับก็พอดคลิปไว้ตรงนี้แล้วกลับไปดูได้ว่าว่าแบบมันซอยแหบขนาดไหนแล้วกันใช่ครับก็วันนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับคอนเทนต์แบบนี้นะครับสามช่านะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> นะครับ
Subscribe นะครับและกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับจากทางผมจีนนะครับแล้วก็คุณครูตูนของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
Music Arms.